ตั้งใจอธิษฐานจิตแผ่เมตตากันนะ ด้วยบุญกุศลด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้จุดประทีปโคมไฟได้จุดประทีปโคมไฟและได้ปฏิบัติธรรมและได้ปฏิบัติธรรมเพื่อการเข้าถึงพระธรรมกายเพื่อการเข้าถึงพระธรรมกายเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นกตัญญูบูชาและถวายเป็นกตัญญูบูชา แด่มหาปูชนียาจารย์แด่มหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรสดจันทสโรพระผู้ปราบมารพระผู้ปราบมารด้วยบุญนี้ด้วยบุญนี้ ขอให้ประชาชนทุกคนทั่วโลกขอให<ลา>้ประชาชนทุกคนทั่วโลกรอดพ้นและปลอดภัยรอดพ้นและปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายและพยันตรายทั้งปวงและพยันตรายทั้งปวง ขอ <K call> ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างสวัยมีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างสวยัยดุดแสงแห่งประทีปโคมไฟดุดแสงแห่งประทีปโคมไฟให้ประสบความสําเร็จในชีวิตให้ประสบความสําเร็จในชีวิตในภารกิจหน,น,น้าที่การงานในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพแข็งแรงให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุขายยืนยาวอายุขยยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานนานได้สร้างบารมีไปนานนานจะเดินทางไปที่ใดจะเดินทางไปที่ใดให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานมีความสุขสำราญมีความสุขสำราญในการสร้างบารมีในการสร้างบารมีได้รับการต้อนรับ เป็นอย่างดีได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเป็นที่เคารพยกย่องเป็นที่เคารพยกย่องของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายขอให้ได้เกิดในตระกูลสูงขอให้ได้เกิดในตระกูลสูงในประเทศที่รุ่งเรืองได้พระพุทธศาสนาในประเทศที่รุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนาในครอบครัวบัณฑิตนักปรครอบัวบััณฑิตนกชญา ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุพพนจพระพุทธศาสนาคำจุนพระพุทธศาสนาได้บรรลุธรรมตั้งแต่เยาวัยได้บรรลุธรรมตั้งแต่เยาวัยศึกษาได้มั่นคงจนสิ้นอายุไขศึกษาได้มั่นคงจนสิ้นอายุไขให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ ที่สุดแห่งคุณสมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติลาบยศสรรเสริญสุขลาบยศสรรเสริญสุขและได้บรรลุมรคผลนิพพานและได้บรรลุมรคผลนิพพาน nah e ขออุทิศกุศลผลบุญนี้ขออุทิศกุศลผลบุญนี้แดบิดามารดาแดาบิดามารดาแด,าาาารดาครูบาอาจารย์แดครูบาอาจารย์อีกทั้งบรรพชนอีกทั้งบรรพชน และผู้ที่มีพระคุณและผู้ที่มีพระคุณรวมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพเพสัตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภพยาปัชาอภพยาปัชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอะนีคาอะนีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกที่ท่านได้ทุกขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอความปรารถนาขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ เป็นอัศจรรย์ทันใดเป็นอัศจรรย์ทันใดและติดตามตัวไปและติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเถรตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเถิน,นิพพานปัจโยโหตุนิพพานาปจโยโหตุบูชาพระรัตนตรัยกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทธะคะขวาพุทธังะคะขวันตังอะิวาเทมิพุทธังะคะขวันตังอะิวาเทมิพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากาโตพระควตาธรรมโมสวากาโตพระควตาธรรมโมธัมมังนาม,ามิธัมมังนาม,ามิธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวะกะสังโฆสังขังนะมามิสังขังนามามีสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรากราบอาราธนาพระธรรมยราตราุกรูปนั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งใจกราบพระครูสังครัก์ดังสริทธิจิตโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและคณะสงฆ์โดยพร้อมเรียงกันนะครับกราบกราบกราบเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบพระครูสังครักษ์ดังสริทธิ อิทธิจินตโกและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบกราบกราบขอให้ทุกท่านทั้งพระธรรมญาตาทั้งหลายและก็สาธุชนยอดไกลมิตรทั่วโลก ให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีดวงธรรมะที่สว่างสวยขอให้เข้าถึงพระธรรมกายมีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมายติดตัวไปใช้สร้างบาร,รมีทุกภพทุกชาติสร้างบุญบร,รมีไปกับหลวงปู่พระมงคลเทพรรมณีสดจันทสโลพระผู้ปราบมารสร้างบุญบร,รมีไปกับหลวงพ่อธรรมชยโยกับคุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจันท์กุนกยงให้ได้ ทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเธอสาธุ